โอ้ย เอฟ ซี ครับ อึ้งเลยครับ <coughs> ป้าใหม่เอามาโพส เอฟ ซี ครับ ที่แท้วิยานะครับ ให้ทนายสุดหล่อนะครับนะ ฟ้องนะครับ ฟ้อง ฟ้องพี่อาจโอ้โหนี่ผมเพิ่งรู้เนี่ย ตอนนั้นอยู่กับฝั่งพอตอก็อวยพอตอสุดริมที่ประตู ไม่พอ แถม ย้ายมาอยู่ฝั่ง อีดำก็ เลียดำสุดริมที่ประตู ล่าสุด เอฟ ซี ครับ เอาอีกแล้วครับไม่ธนวันโพสผมเพิ่งเห็นนะเนี่ย ถึงบางอ้อเลยครับทุกท่าน ถึงบางอ้อเลยครับ เดี๋ยวไอซีฟู เดี๋ยวจะให้ซีดูนะ แล้วไปยุให้เขาฟ้องแล้วก็แพ้ด้วยซ้ำตาย ช่วงนั้นผมก็ทราบข่าวอยู่นะ เออช่วงนั้นทราบข่าวอยู่ นี่ครับพี่ครับ ไม่ชลวันนะครับโอ้โหออกมาส่วนกับ นี่ นี่ครับ อึ้งเลยครับ อึ้งเลยใช่ไหมครับ ไปฟ้องโพสต์แบบนี้ครับฟ้องพี่อัดพี่อัดเลยฟ้องกลับ นะครับ ไหนไอ้เถย จะไปร้องเรื่องพญานาคใช่ไหม หืม อีฉันเก็บผักบุ้ง ให้อย่าคิดว่าใช้คำเลี่ยง เป็นนางฟ้าวาด นางฟ้าเทวดาแล้วจะรอดนะมึง <coughs> นอกจากไอ้ห้อย โอ้โหเล่นเล่นเล่นในนั้นพี่ห้อยด้วย เล่นหนักเลยด้วย นะครับเล่นหนักเลยด้วยนะ หมายถึง หมายถึงลุงลุงพลแล้ว พี่หนุ่มยังยืนยันด้วยว่าหมายถึงลุงพล งานนี้เจอหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณา ที่ศาลจังหวัดมุกดาหารอีกสัก สิบกรัมดีไหม ไอ้เฉย อียานจัดให้โอ้โห นี่ไง ทำอะไรเขาได้ไหมล่ะตรงนั้นอะแพ้ คดีนี้แพ้ลุงลุงไหนล่ะจริงไหม เออ ช่วงนั้นนะผมรู้ค่าอยู่ตายแล้ว สู้คดีแพ้ตรงนั้น ยาฝีมือยานี่เองโอ้โห ว่าแล้วเชียว ถ้าเป็นยาตะกลางมุ้งรอเลยจริง ผมบอกเลย ถ้าเป็นยานะกลางมุ้งรอเลย กลางมุ้งรอความผิดพลาดได้เลย นะครับทุกคนไม่ต้องไปอะไรเยอะ นะครับผมรู้ข่าวตรงนี้มาแล้ว นะครับรู้ว่าแพ้แต่ไม่รู้ว่าอียาเป็นคนทำ ตายแล้ว ทนายตั้มกู ใช้ใครไม่ใช้ ไม่ใช้อีบาน ใช้ยาน ก็บรรลัยสิครับทีนี้ จริงไหมครับ เออใช้ใครไม่ใช้ก็ ใช้คนอย่างบาน บันเทิงทุกราย นะครับบันเทิงทุกราย นะ เออ ผมว่าแล้วกะแล้ว นะครับ อีบานเป็นเหตุสังเกตได้ ไม่ต้องพูดอะไรเยอะ ไม่ต้องบอกอะไรเยอะ นะ ผมว่ากะไว้แล้วนะครับเพราะว่าจะเป็นอย่างนั้น คือไปไปฟ้องเขาแล้วแพ้เขาอายเขาไหมเนี่ย ฮะ ไปฟ้องเขานี่ไปไปเขาอายเขาไหมเนี่ย ถามหน่อยสิ อายเขาไหมครับ หืม โคตรอายนะ นะครับ ตายแล้ว ตายแล้วครับ ชีวิต ให้ใครไม่ให้ ไปให้ป้าบานในยามจำบองนี้ กูไม่เห็นสักโดนไม่เห็น กูไม่เห็น โดนสักคดีเลย นะครับ ผมไม่เห็นโดนสักคดีเลย นะครับ โอ้ ราคาคุยด้วยซ้ำ ทำอะไรชนะก่อนเถิด นะ อยู่ฝั่งไหนมาก่อนก็เลียฝั่งนั้นเลียไปหมด นะ อยู่ฝั่งไหนเลียฝั่งนั้น เลียทุกวี่เลียทุกวัน นะครับ เลียไม่พักผ่อน เลียไม่จบไม่สิ้น <coughs> นะ ฝากไว้ให้คิดพิจารณา นะ อะไรเบาได้ก็เบาบานเลย นะ อะไรที่เธอเบาได้เธอก็ควรที่จะเบา นะครับอืม นะครับ วันวันนี้หาแต่เรื่องบิด <coughs> บิดซ้ายบิดขวาบิดหน้าบิดหลัง หาแต่คอนเทนต์แกะกาวคนอื่นเขา ฮะ มีอะไรดีบ้างเนี่ย หาแต่คอนเทนต์แกะเกาคนอื่นเขามีอะไรดีบ้าง ไม่ได้มีอะไรดีเลย นะ อืม นะครับไม่ได้มีอะไร ไม่ได้มีคอนเทนต์อะไรที่มันดีเลย เดี๋ยวมึงโดนไอ้ไหลอีกเดี๋ยวมึงโดนไอ้ไหลอีก ยังโดนไอ้ไหลทำพิธีให้อีกเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนมึงเชื่อกูดิ นะ เดี๋ยวมึงโดนไหลทำพิธีให้อีก เดี๋ยวมึงจะรู้ นะเดี๋ยวมึงจะรู้ รู้ว่า อาอกอียิง อะไรปะ เออ เดี๋ยวจะรู้ว่านรกมีอิง นะครับอืม เพราะฉะนั้นวันนี้นะ มึงก็ดีมึงก็มีหมายจับอยู่ นะ มึงก็มีหมายจับอยู่ ก็ไม่เคยมาเข้าสู่ระบบ ระเบียบหมายจงหมายจับอะไรเลย ไม่มี นะครับไม่เคยคิดที่จะเข้าสู่กระบวนการ ยุติธรรม ไม่มี นะครับไม่มีเลย จะเข้าสู่กระบวนการกี่โมงคะ คุณบานขา หืม ผมเห็นแล้วผมอึ้งเลยเนี่ย ว่าคุณบานเนี่ย เป็นคนทำเรื่องแจ้งหมิ่นประมาท ลุงอัจฉริยะเนี่ย โอ้ตอนนั้นก็ เลียฟังพอตอหน้าดูเลย สุดท้ายทำอะไรลุงอัจไม่ได้ก็ ลุงอักฟ้อง ฟ้องแล้วก็ไม่มีไม่มาตามหมาย นะ ฟ้องก็ไม่มาตามหมายด้วยนะ นะครับ อืม นะครับ แต่โพสต์ว่าเขาไปโพสต์ด่าเขาท้ายเป็นไงโดนฟ้องครับ นะ โอเคนะพี่นะคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับพี่ ขอบคุณทุกคนนะครับฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ ฝากเป็นกำลังใจให้กันนะครับทุกท่าน ในยามวันนี้ นะครับก็ฝากดูคลิปไปด้วยครับทุกท่านเนาะฝากดูคลิปดูโฆษณาให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็น กำลังใจให้กันนะครับทุกท่าน จะได้นำเสนอ สิ่งดีๆให้กันครับ โอเคครับ